กับวัยคนหนึ่งที่อายุเยอะเยอะหน่อย
อือหือ
อันนี้ต้องตรวจสอบนะว่ามันมาจากไหน
อ๋ออันนี้รัฐเขาตรวจสอบอยู่แล้วพี่ถึงบอกไงว่า
อันนี้สำคัญมากคลิปนั้นน่ะคลิปนั้นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนี้หรือกลุ่มไหนควรจะจัดการให้ได้นะ
คลิปนี้ คือหนึ่งคลิปนี้ต้องสอบเด็กด้วยค่ะไม่ได้แค่สอบแค่คลิปคลิปมันไม่ได้เห็นหน้าคลิปไม่ได้เห็นหน้า
แล้วค ลิปนี้หนักหนักมากผมฟังผมยังรับไม่ได้เลยแล้วเด็กคนนั้นคือฟังเลยแล้วแบบคือแม่งเอ้ยเลยอ่ะ
ก็ถูกฉะนั้นคลิปนี้ทุกคนตั้งข้อสงสัย ใครจะปักปำเขาพี่ไม่ทราบแต่พี่ไม่ได้เคยปักปำและพี่บอกให้ตำรวจต้องตรวจสอบเพราะประชาชนคลางแคลงใจคลิปนี้มาก ส่วนใครจะไปพูดอะไรแล้วแต่ นะแต่คลิปนี้ตำรวจต้องสอบอะไรสอบเด็กค่ะถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
คลิปอื่นผมยังโอเคนะที่แบบค่อนข้างมีโตมาแล้วแหละนู่นนี่นั่นอ่ะแต่คลิปนี้คือแบบพอฟังเวลาพูดบริบทในการพูดอ่ะ
พี่ไม่ได้เข้ามาเพราะคลิปนี้เลยเพราะมันไม่ได้เห็นหน้าพี่เข้ามาเพราะเขาเอาน้องๆเขาอะมาเต้นโชว์มาแหกค่ะมาอะไรอย่างเงี้ยคือเยอะมากสิ่งที่พัดเห็นนะส่วนหนึ่งนะพัดแต่ที่เห็นนะเยอะ
เข้าใจ
พี่เห็นอยู่กว่านั้นบางคนมาบอกว่าเฮ้ยทำไมต้นอ้อต้องรังแกเด็ก ถ้าคนมองแบบนี้ต่อไปครอบครัวไหนจะทำอะไรอุจจาระแบบนี้ได้ทั้งหมดหรอพี่ถามหน่อย
อืม
พี่ไม่ได้จะมีเรื่องกับเขาแต่พี่กำลังจะสอนให้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำเขาอย่าเอาความจนมาอ้าง ไม่ได้ทุกคนจนแต่ว่าทุกคนก็สามารถเลือกงานที่ตัวเองจะทำได้ ไม่ใช่ว่าเอาความจนมาอ้างแล้วสามารถจะทำอะไรแบบนี้ได้โดยที่นั่งลอยหน้าลอยตาว่าฉันไม่ผิด อันนี้ทำไม่ได้ถ้าสมมุติเราปล่อยไปบางคนถามว่าต้นอ้อสารแนอะไรพี่จะถามคนที่ถามพี่ว่าแล้วคุณน่ะทำหน้าที่ของประชาชนที่ดีหรือยังถ้าคุณเห็นสิ่งพวกนี้ที่มันผิดนะคุณสามารถร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้าไปจัดการได้คุณไม่ทำไงในเมื่อพี่มีกำลังจะทำพี่ก็เป็นตัวแทนของประชาชนที่ร้องเรียนมาทำไงแต่ส่วนคนที่ไม่ทำเนี่ยจะไปด่าคนที่ทำเนี่ยนั่งเงียบๆค่ะไม่ต้องพูดอะไรส่วนใครจะเห็นใจเขาไม่มีใครว่าพี่ไม่ใช่ว่าพี่ไม่ให้โอกาสคนนะพี่ให้โอกาสคนแต่ในเมื่อน้องเขายังดึงดันอยู่ไม่เป็นไร
ครับ
ให้ขบวนการจัดการไปพี่เชื่ออยู่แล้วว่า
คือเรื่องเนี้ยคือทุกคนเห็นด้วยผมบอกเลยเห็นด้วยต้องตรวจสอบเรื่องนี้ต้องทำแล้วผมในส่วนที่แบบเอ้ยเกี่ยวกับเมียหลวงเมียน้อยหรือว่าเกี่ยวกับเด็กที่แบบดูห่างไม่ได้แบบช่วยเหลือเรื่องอาชเนาะอาชญาเนาะเราดูครอบครัวเรายังรับไม่ได้เลยนะ
อืม อืม
ยังรับไม่ได้เลยเห็นแล้วแบบ
แต่บางคนคือแค่ไม่ชอบพี่ไงอันนี้พูดตรงๆเลยนะบางคน
มันไม่ได้ไอเรื่องเนี้ยผมยอมรับเลยนะว่าเป็นเรื่องส่วนรวม
ถูกต้องแต่คนที่ไม่ชอบพี่ก็จะแทงสวนไงพัดแทงสวนคือ
ไม่ได้
หาช่องตำหนิพี่ทุกอย่างซึ่งพี่มองว่าเฮ้ย
คือเรามองอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะผมจะบอกให้นะเกมนี้นะเอามองแบบเป็นกลางนะไม่ได้ว่าใครเก่งหรือผิดหรือถูกยังไง
อืม
คือประเด็นคืออ่ะเราต้องหาความจริงกัน คือผมสะท้อนเสมอว่าการที่เราเป็นทนายความเนี่ยนะครับเหมือนที่พี่บอกอะว่าสมมติว่าผมเกลียดพี่ผมจะทำคดีต้องทำต้องฟ้องเพื่อเอาความชนะมามันไม่ได้มันเป็นการที่แบบเราเอาเรื่องของคนคนหนึ่งหรือครอบครัวคนหนึ่งอะมาลงอยู่ในสนามอารมณ์ของเราอะ ถูกไหมไปยุอาจจะไปยุให้เขาฟ้องเท็จอันนี้ก็ฟ้องอันนี้ฟ้องนู่นนั่นมากลายเป็นว่าเขามั่วไปสุดท้ายแล้วคือถ้าเราผมบอกลูกน้องผมเสมอว่าถ้าไม่เก่ง และไม่มีความเชี่ยวชาญในการทำคดีนี้ คดีลักษณะแบบนี้ที่เขาจ้างมาอย่าทำเลย
อืม
อย่ามาทำแล้วอย่ามายุ่งปล่อยให้เขาเนี่ยไปหาคนที่เขายังมีโอกาสที่จะเดินไปหาคนที่เก่งกว่าเราแล้วทำให้เขาได้ถูกไหมฮะ แต่ว่าอย่าให้เลยเรารู้ในตัวของเราว่าเราทำไม่ได้ทำไม่ดีอย่ารับทำคดีนั้นเลยปล่อยเขาไปเดินในเกมของเขาเถอะเผื่อเขาไปเจอคนที่ดีกว่าแล้วเก่งกว่าแล้วทำได้จริงๆมันควรเป็นแบบนั้นไม่ใช่ว่าจะมาถือส่วนตัวว่าเอ้ยนู่นนี่อยากได้เงินหรือว่าอยากนั่นอยากนี่อยากเอาคืนอยากได้อาวุธมาแล้วมาทำอีกเนี้ยผมไม่เห็นด้วยเพราะประเด็นคือคนที่เสียไม่ใช่ทนายแน่นอนทนายอ่ะร้อยรับหมดแหละผมบอกให้ทุกคดีแต่ประเด็นคือว่าลูกความเนี่ย
อืม อืม
กับสังคมอ่ะมันไม่ใช่ของเล่นนะ
ก็ส่วน
อิสรภาพของแต่ละคนวันหนึ่งมัน
มากแหละเวลาที่พี่ไปทำเคสอะไรอะก็จะมีฝ่ายตรงข้ามคือตรงข้ามกับลูกกับคนที่เสียหายเนี่ยเขาก็จะพักไปหาคนที่เกลียดพี่เสมอแต่พี่มองว่าเคสนี้พี่ไม่กลัวเลยพี่ไม่กลัวด้วยว่าสิ่งที่พี่ทำมันจะผิดหรือเปล่ามันไม่ผิดค่ะพี่เชื่อว่าประชาชนคนทั่วไปอ่ะเป็นกำแพงให้พี่ได้เรื่องนี้เพราะว่าพี่มองว่าพี่ปลายทางของพี่คือคุ้มครองเด็กเหล่านี้ที่กำลังจะแย่ไปกว่านี้บางคนไม่ได้เรียนนะอยากเรียนแต่ไม่ได้เรียนนะ
อืม
ตอนนี้เด็กๆไม่ได้เรียนกันหลายคนนะ การศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยม.3 นี่ยังไม่ถึงเลย ไม่ได้เรียน แต่ทุกอย่างจะมาอ้างว่าทำยังไงได้หนูจนหนูอะไรเอาอย่างนี้คนจนก็จะใช้สิทธิ์ในการทำผิดกฎหมายได้เหรอ
มันคนละส่วนมันคนละส่วน
มันไม่ได้
มันคนละส่วน
พี่ถึงบอกว่าเอ้ยอย่างน้องกำเงินเนี่ยทักไปหาทนายรักเนี่ยเขารู้ว่าทนายรักไม่ชอบพี่แต่น้องกำเงินคิดดีแล้วใช่ไหมอะที่ทำแบบนี้ ถ้าจะต่อสู้กับพี่เนี่ย รอไปต่อสู้บนชั้นศาลดีกว่าในเรื่องของที่ตัวเองจะโดน ถ้าจะไปให้ทนายรักฟ้องพี่เนี่ยพี่พร้อมมากๆเลยสำหรับกำเงินเนี่ยพี่บอกเลยพี่จะได้เอาทุกสิ่งทุกอย่างอย่าลืมนะกำเงินเวลาขึ้นศาลเนี่ย มันไม่ได้เอาแค่เรื่องที่เธอจะฟ้องพี่ ขึ้นไปแค่นั้น พี่ก็จะเอาเรื่องราวทั้งหมดที่พี่ทำเนี่ยแม้แต่คลิปทุกคลิปเนี่ยต้องให้ศาลดูทั้งหมดใครเป็นพยานบ้างพี่ต้องดึงมาทั้งหมดกำเงินไหวไหมอะ
อืม
กำเงินไหวไหมพี่อาจจะดึงแม่สามีเธอมาก็ได้เพราะมันมีคลิปกับสามีเธอด้วยกำเงินไหวไหมกำเงินรับได้ไหมอะถ้าพี่ร้องขอพยานฝั่งสามีเธอเธอรับได้ใช่ไหม รับได้ฟ้องพี่เลยค่ะ ฉะนั้นอย่าคิดว่าจะเอาคนที่ไม่ถูกกับพี่มาไล่ฟ้องพี่หรือมาช่วยเธอคิดผิดแล้วค่ะ พี่บอกเลย ยับ แค่นั้น พี่ไม่ได้ขู่เลยพี่เชื่อว่าพี่ทำสิ่งที่ถูกต้องแค่นั้นเองต่อให้น้องจะแก้ตัวยังไงน้องแก้ตัวไปเลยค่ะในส่วนไหนน้องเสียหายน้องไปแจ้งความได้เลยแต่ในส่วนไหนที่มันไม่ใช่เรื่องจริงก็ไปว่ากันในชั้นศาล
อืม
พี่ไม่ใช่คนไม่มีเหตุผลพัดพี่ทำงานพี่ต้องกองเคสดีๆทุกอย่างบางอย่างพูดทั้งหมดก็ไม่ได้อยู่ในสำนวนแล้วก็มี บางเคสพี่ไม่บอกทั้งหมดก็มี มันไม่จำเป็นต้องมาอธิบายทั้งหมดในการต่อสู้กันเราไม่จำเป็นต้องเอาหลักฐานให้คู่ต่อสู้รู้ทั้งหมดก็ได้ ถูกไหมและไม่ต้องมีมานะไอคนที่มาบอกว่าเรื่องตัวเองเคลียร์หรือยังเรื่องกูอยู่ชั้นศาลแล้วค่ะมึงไม่ต้องสาระแนเดี๋ยวกูจัดการเองนะแต่ในระหว่างที่ทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจากใครก็ตามแต่ อ๋อพี่มีคดีพี่ต้องหยุดทำงานเหรอ พี่มีคดีความพี่ต้องหยุดทำมาหากินเหรอ
คือบางทีต้องแยกเนาะต้องแยกเป็นประเด็นประเด็นไปอ่ะสิ่งที่ไม่ดีอ่ะว่าไป
มันไม่แยกแยะไง
สิ่งที่ดี
แต่มีพี่โดนเยอะมากอย่างกำเงินเหมือนกัน โอ้ยคิดว่ามาแชร์ข่าวเก่าๆพี่จะระคายผิวเหรอ พี่ไม่เคยระคายผิวค่ะพี่บอกเลย ผ่านอะไรมาเยอะแล้วพัดเรื่องแค่นี้จิบจิบมากแต่พี่ถามว่าคนที่ตำหนิพี่เนี่ย ฟอกขาวบ้างทำดีเอาหน้าถ้าพี่ทำดีเอาหน้าแล้วประโยชน์ที่เด็กได้รับพี่ทำแต่คนที่ตำหนิพี่อ่ะพี่ถามนะว่าชีวิตคุณวันวันหนึ่งคุณทำอะไรที่เป็นประโยชน์เอาแค่กับตัวคุณเองและครอบครัวคุณเคยทำไหม
อืม
ถ้าไม่ก็เงียบปาก แค่นั้นเอง ฉะนั้นเองไม่ว่าจะใครก็ได้ค่ะคุณเป็นประชาชนคนหนึ่งคุณสามารถไปร้องทุกข์กล่าวโทษได้แทนเด็กๆผู้เสียหายคดีนี้คือเด็กค่ะคือเยาวชนค่ะ ไม่จำเป็นต้องรอพ่อแม่ไปหรอกไม่งั้นเขาจะมีพรบคุ้มครองเด็กไว้ทำไมถ้าในเมื่อ ประชาชนอย่างเราเนี่ยไปร้องทุกข์แทนเด็กไม่ได้ทุกวันนี้กฎหมายมันกว้างขึ้นมันไม่จำเป็นต้องรอพ่อแม่เพราะบางครอบครัวก็ สุดๆปกป้องลูกไม่ได้ยังเอาลูกมาหากินอีก หลายๆเคสมากๆที่มันต้องมีคนอื่นมาแจ้งเราไม่จำเป็นต้องพ่อแม่เลยพัดอย่างพัดเองพัดก็ทำประโยชน์ของพัดพี่เองพี่ก็ทำงานที่พี่ถนัดใครถนัดอะไรก็ทำอย่างนั้นอย่างประชาชนคนธรรมดาที่เขาอยู่บ้านเขาอาจจะไม่มี connection แบบพัดแบบพี่แต่เขาเป็นคนนำเรื่องมาหาเราถ้าไม่มีคนเหล่านั้นเด็กๆจะปลอดภัยไหมถ้าไม่มีเพื่อนบ้านที่ดีเด็กๆจะปลอดภัยไหมถ้าไม่มีประชาชนเป็นหูเป็นตาเรื่องนี้มันจะแดงขึ้นไหมหรือจะปล่อยให้มันเงียบไป
แต่ มันปล่อยไม่ได้เนาะถ้าปล่อยอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นเละเทะกันไปเรื่อยๆอ่ะ
พี่ถึงบอกว่าอย่าเอาความอคติส่วนตัวที่มีกับพี่ มาเล่นงานพี่ในเวลาที่พี่กำลังช่วยเด็กๆหรือคนที่ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวสังเกตเคสพี่จะเน้นเป็นเด็กและสตรีทั้งหมด พอพี่ผ่านเรื่องแย่ๆมาหมดแล้วพี่รู้ว่า เราต้องการให้ใครช่วยเราในด้านไหนในเมื่อพี่มีมือข้างนี้ไปทางนี้มีมือข้างนี้ไปทางนี้ แค่นั้นเอง มันไม่จำเป็นเลยว่าโอ๊ยคุณจะต้องใสอ๋อพี่ต้องรอเคลียร์ตัวเองให้จบก่อนอีก3 ปีคนจะจมหน้าอยู่ตรงจมน้ำอยู่ตรงหน้าเดี๋ยวนะรอพี่ก่อนเดี๋ยวพี่เคลียร์ตัวเองก่อนนะเดี๋ยวพี่มาช่วยลอยคอไปก่อนนะหนูพี่คะหนูโดนซ้อมค่ะรอพี่ก่อนลูกให้ผัวเตะหนักๆก่อนลูกเดี๋ยวพี่เคลียร์ตัวเองก่อนให้คดีพี่จบก่อนแล้วพี่จะไปช่วยหนูนะเพราะพี่ยังไม่สะอาด แล้วถ้าอย่างนี้นักโทษที่พ้นคดีออกมาจากเรือนจำเขาจะขอโอกาสทำงานบ้างหรือทำดีบ้างคุณไม่ให้โอกาสเขาเลยเหรอนี่พี่ยังไม่ได้ถูกอะไรเลยนะเนี่ย ก็เล่นแบบไม่เหลืออะไรบางทีพี่ทำงานพี่เหนื่อยนะเว้ยพี่ก็มีท้อนะพัดพี่ขอพูดตรงพื้นที่หน่อยว่าอย่างเคสกำเงินพี่แบบอะไรวะ คือ พี่ว่าสิ่งที่พี่ทำมันถูกแล้วนะที่พี่ปกป้องเด็กแต่ก็ยังมีคนที่เกลียดเราพยายามรวมกลุ่มกันแล้วก็มาโพสต์ว่าพี่อย่างนั้นอย่างนี้ คือไปเข้าข้างกำเงินซะงั้นอ่ะพี่แบบอ๋อโอเค เรารู้แล้วว่าสังคมไทยมันไม่ได้ต้องการที่จะช่วยคนจริงๆนะเว้ยมันต้องการแค่กูจะเล่นงานคนใดคนหนึ่งเพื่อความสะใจของตัวเองแค่นั้นน่ะ มันไม่แฟร์สำหรับคนที่อยากจะทำความดีเลย
แล้วก็มันก็จะไม่มีคน อันนี้มันคือประโยชน์สาธารณะเนาะมันส่วนรวมเนาะไอ้ที่พี่โดนมันเป็นส่วนตัวเนาะ
อืม
มันต้องแยกเป็นสองประเด็น มันต้องแยกเป็นสองประเด็น ส่วนตัวกับส่วนรวม
บางคนอาจจะเลวกว่าพี่ก็ได้แค่ยังไม่ถูกแฉเท่านั้นเอง
ขอของขวัญนะครับหกดอก ใช่แค่นั้นเองบางคนอาจจะ
ใช่บางคนอาจจะเลวกว่าพี่ก็ได้แค่ยังไม่ถูกแฉเท่านั้นเอง พี่ก็พูดเสมอว่าพี่ก็ไม่ใช่คนดีแต่พี่ก็ไม่ใช่คนเลวจนไม่มีจิตสำนึกที่จะแบบช่วยเหลือใครที่กำลังเดือดร้อนตรงหน้าไม่ใช่
ขอของขวัญด้วยครับหกดอก
บางทีทำงานทุกวันเราก็แบบรู้สึกแบบอะไรทุกเคสเลยอะ ทุกเคสเลยที่จะต้องไปแทงสวนพี่ทุกเคสเลยอะเพื่ออะไร พี่ไม่เข้าใจทำไมไม่แบบ ไม่ไป
อันเนี้ยคืออย่างนี้มันต้องอย่างนี้ว่าเฮ้ยอันนี้เห็นด้วยอันเนี้ยฟังอีกมุมนึงแล้วไม่ถูกอันนี้สวนมาเลยเราไม่ว่าถูกไหมถ้าสวนมาถ้าเราไม่ถูกจริงๆ
ถูก
สวนน่ะเราไม่ว่าด้วยเราแต่ว่าเราขอเหตุผลถูกไหม
อืม
เราไม่ได้เอ้ยกูผิดไหมวะกลับมานั่งคิดถูกไหมไหนดูซิเอามาเพิ่มซิเราได้มานั่งคิดอันเนี้ยผมว่าแบบเนี้ยสร้างสรรค์ แต่ประเด็นคือว่าเอ้ยไม่ผิดก็พยายามลากอันนี้มาสวนมาสวนมาสวนผมมองว่า อย่างนี้ไม่ถูกอันไหนที่เขาทำดีควรส่งเสริมเขาไปด้วยกันเพราะบางทีอ่ะมันก็ต้องแลกกันส่งเสริมกันนะ
อืม
ผมบอกอย่างนี้ว่าแลกกันส่งเสริมกันอ่ะเราเห็นคนที่ทำดีเราก็ไปกดใจไปช่วยอ่ะโอเคโอเคไปเราเห็นอ่ะ บางเคสผมเห็นบางคนเขาไปทำงานนั้นนี้อยู่มาหาผมไม่ต้องหรอกไปคนนั้นเลยไปตรงนั้นอ่ะ ไปแล้วเขารออยู่ตรงนั้นอ่ะไม่ต้องมาหาเราหรอก
พี่ไม่เคยไปยุ่งกับเคสใครนะไม่เคยไป ทักหา ฝั่งคู่กรณีของผู้เสียหายของใครใครทำเคสหลุดมาพี่ก็ไม่เคยไปซ้ำเติมค่ะเพราะว่าเป็นพื้นที่ใครพื้นที่มันคนเราทำงานมีผิดพลาดกันได้ไม่ซ้ำเติมกันแต่สิ่งที่พี่ทำพี่มั่นใจเรื่องกำเงินมากว่าพี่ไม่ได้ทำอะไรผิดแต่พี่ถูกซ้ำเติมที่พี่ไม่ได้ทำอะไรผิด พี่ถูกเล่นงานที่พี่ไม่ได้ทำอะไรผิด ถูกกล่าวหาว่านั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยทำให้ครอบครัวกำเงินเสียหายคนที่ทำให้ตัวเขาเสียหายคือตัวเขาเองไม่ใช่พี่ไม่ใช่คนดู ไม่ใช่คนร้องเรียน ถ้ามันไม่มีคลิปเหล่านี้ที่เขาถ่ายออกมาเขาจะเสียหายไหมทำไมเขาไม่ย้อนกลับไปดูว่าตัวเองต่างหากที่เป็นคนทำให้ครอบครัวเสียหายไม่ใช่คนอื่นฉะนั้นอย่าโทษคนอื่นเลย อันนี้คุณโทษคนอื่นไปหมดเลยคุณโทษคนนั้นคนนี้ บอกว่าคนนั้นคนนี้เหมือนประมาณว่าอิจฉาคุณทำไมตอนหนูจนไม่มีใครมาช่วยเหลือหนูทำไมตอนหนูมีคนติดตามน้อยอิจฉาเรื่องอะไรก่อน เนี่ยเขาไม่มองย้อนกลับไปว่า ทุกคนประจานเขาคุณประจานตัวเองค่ะ คลิปเหล่านี้มาจากโทรศัพท์ของคุณค่ะไม่ได้มาจากโทรศัพท์เรา ถ้าคุณไม่ถ่ายตัวเองมันจะออกมาได้ยังไง ถูกไหม ฉะนั้นอย่าโทษคนอื่นค่ะพี่ไม่ได้เคยประจานเขาตัวเขาต่างหากเขาประจานตัวเองมาหลายปีแล้วแต่พอมันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวคุณกลับมาอายเหรอ
อืม
แต่สิ่งก่อนหน้านี้ที่คุณทำคุณไม่อายล่ะคุณเอาน้องมาทำทำไมคุณไม่อายล่ะคุณเอาแม่มาเต้นทำไมคุณไม่อายล่ะ ตอนนี้มาอายทำไม แล้วจะมาโทษคนอื่นได้ยังไง ก่อนจะโทษคนอื่นดูตัวเองค่ะกลับไปดูคลิปเก่าๆของตัวเองที่ทำมาค่ะ แต่พี่ว่าคงไม่อายหรอก ดีได้พูดแบบไม่มีคนเถียงช็อตๆงั้นพูดไม่รู้เรื่อง จริงคือเราก็อยากพูดในมุมการทำงานของเราว่าใครจะมากันแนะกันแหนพี่ทำไมเรื่องนี้เงียบคะอะอย่างเคสประกัน120 ล้านทำไมต้นอ้อเงียบคะ กองปราบขอไว้ค่ะไม่ให้
แทงพลาดไหมไม่ได้แทงพลาดใช่ไหม
สิ้น อะไรนะ
ไม่ได้แทงพลาดใช่ไหมเรื่องเนี้ย
ไม่พลาดจ้ะ เธอเคยเห็นกองปราบออกหมายเรียกเหรอ
ผมไม่เคยผมไม่ค่อยดูข่าวนะผมยอมรับว่า <laughs> ผมอยู่ในกลุ่มเฉพาะของผมนะไอ้เรื่องไหน ที่มันข่าวไอ้นอกๆผมไม่ค่อยหรอกแต่ถ้าเรื่องที่มันเกี่ยวกับพวกอย่างเงี้ยผม
ต้องโฟกัสให้ถูกก่อนว่าเคสแต่ละเคสที่เข้ามาเขาขอให้เราช่วยเรื่องอะไร ถูกไหมอย่างประกัน 120 ล้านเนี่ย
อ่า
พรุ่งนี้น้องเขาต้องไปให้ปากคำอีกนะแล้วจะมีเรียกสอบพยานเพิ่มด้วย
ทนายมองว่าติดคุกไหมคดีนี้เหรอผมมองว่าไอ้ผิดอะมันมีแน่นอนไอ้ผิดอะแต่ประเด็นว่าจะผิดเท่าไหร่ยังไงอะแต่ว่าถามว่าเรื่องนี้มันควรเป็นตัวอย่างศาลคืออย่างนี้เรามีหน้าที่เสนอไปต่อศาลไปทั้งหมดหรือว่าให้องค์กรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปว่าไอ้แบบเนี้ยเราเห็นว่ามันเป็นแบบนี้นะไอ้คุณดูซิไอ้นี่ถ้าผิดคุณก็ลงโทษไอ้ถ้าไม่ผิดก็ปล่อยเขาไปเนี่ยคือหน้าที่ของเขานี่คือหน้าที่มูลนิธินี่คือหน้าที่ของเราในฐานะผมอะปรึกษากฎหมายมาอันเนี้ยเข้าข่ายเนี่ยเราก็แนะนำไปลองเป็นหน่วยงานนี้นะอันนี้หน่วยงานนี้นะอ่ะเขาก็ไปนี่คือหน้าที่ที่เราทำถูกไหมฮะแต่สุดท้ายก็อยู่ที่ศาลทีเนี้ยถ้าศาลลงโทษหรือไม่ลงโทษศาลต้องตอบสังคมไม่ใช่เรา
ใช่ ต้อง
ถูกไหมมันก็เหมือนที่เราเห็นอ่ะ
คือเรา เป็นประชาชนน่ะเรามีหน้าที่พัดมีหน้าที่พี่มีหน้าที่หลายคนมีหน้าที่ที่จะนำเรื่องราวให้รัฐได้ทราบว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะเราเป็นหูเป็นตาให้กับหน่วยงานภาครัฐ
ใช่
บางทีหน่วยงานภาครัฐบุคลากรภาครัฐเขาไม่ได้มีเพียงพอเท่ากับประชากรอย่างเราที่มันมากขนาดไหนแต่ถ้าเรารู้เราเห็นอะไรแล้วเรานำเรื่องราวเนี้ยไปแจ้งเจ้าหน้าที่รัฐนั่นคือหน้าที่พลเมืองที่ดีค่ะ
ทีนี้ ไอ้ส่วนพิพากษาว่าผิดผิดแค่ไหนผิดยังไงแล้วปล่อยออกมาก็ไปด่าศาลแล้วกันศาลก็ต้องตอบสังคม
อืม
ถูกไหมเป็นหน้าที่ศาลทำไมศาลต้องเอาอย่างเงี้ยมันหน้าที่ศาลไม่ใช่หน้าที่เราแต่มาถามว่าเขาติดคุกไหมไม่รู้ถ้าไม่ติดคุกเอ้าคนก็คุณก็ต้องไปถามเองว่าทำไมมันไม่ติดคุกวะ อะไรอย่างเงี้ย เราอย่าไปบังคับว่าเอ้ยเรามองอย่างเงี้ยเรามองอย่างเงี้ยถ้าจะบอกว่าติดคุกแน่นอนเป็นผู้พิพากษาต้องไปทำอาชีพเป็นผู้พิพากษาเพราะผมไม่สอบเลยนะผมมีโอกาสสอบแต่ผมไม่เอาผมไม่อยากเป็นผมอยากทำหน้าที่ทนายความผมมองว่าอาชีพผมนะตอนนี้มันสามารถที่เจอกับคนได้เยอะมากกว่าถ้าผมไปเป็นผู้พิพากษาวันนั้นสมมติว่าผมสอบได้ในวันนั้นผมก็นั่งดูแต่ว่าสำนวนในเรื่องนั้นผมไม่สามารถที่จะ สามารถคุยกับคนนั้นได้มีโอกาสได้เจอกับคนนี้ได้ความรู้คนได้มากขนาดนี้ด้วยซ้ำ
อืม
ผมมองว่าสิ่งที่ผมเป็นอยู่คุ้มมากกว่าตรงนั้นด้วยซ้ำ
ใช่บางทีประชาชนเขาเข้าไม่ถึงหน่วยงานภาครัฐเราก็เป็นประตูให้เขานำ
เนี่ยพี่ต้นอ้อเหมือนคนมาด่าผมอ่ะ เป็นทนายประชาชนไหม ทำไมไม่ช่วยคนจนเขาถามอย่างนี้เนี่ยอย่างพี่ต้นอ้อเนี่ยเจอเยอะคนจนมาช่วยนู่นนั่นแต่ถามว่าการที่เราทำผมมองว่าอินฟลูเอนเซอร์หรือการทำข่าวบางเรื่องที่มันสะท้อนสังคมเนี่ยมันเป็นตัวอย่างพอมันเป็นตัวอย่างปั๊บเนี่ยมันทำให้คดีแทนที่จะเกิดกลับกลายเป็นไม่เกิดถูกไหม หรือว่ามีแบบเกิดก็เป็นตัวอย่างนู่นนั่นผมว่าแบบนี้มันเป็นการช่วยประชาชนได้มากกว่าการที่ช่วยบอกว่าไปช่วยคนจนไอ้โจรเนี่ยมันก็จนคนนี้ก็จนจนมีแต่ต้องช่วยทุกวันน่ะแต่การที่มาให้ความรู้เขาแบบนี้มาเป็นตัวอย่างแบบนี้ออกสื่อแบบนี้ทำแบบนี้ผมมองว่ามันได้ประโยชน์มากกว่าและกว้างกว่า
อืม คือหลายเคสที่ทักมาแบบนี้เหมือนกันพัด พี่ก็จะให้คำปรึกษาเขาแนะนำว่าไปช่องทางไหน บางคนเนี่ยไม่มีเงินจะคลอดลูกค่ะพี่หนูโดนสามีทิ้ง1300ค่ะโทรไปหาพมได้
นะครับ
เพราะว่าอย่างพวกเราเองเราไม่ได้เป็น มีกำลังทรัพย์ที่จะช่วยได้ทุกคน
ถ้าช่วยทุกคนไม่ไหวหรอก
ถ้าเราช่วยสักคนหนึ่งก็จะเข้ามาอีกเป็นร้อยฉะนั้นพี่เองก็จะบอกตรงๆว่ามูลนิธิพี่ไม่ได้มีเงินที่จะไปช่วยเหลือใครแต่ถ้าเราจะชี้นำในช่องทางที่คุณกำลังเกิดปัญหาไปช่องทางไหนอย่างนั้นง่ายกว่าบางคนบอกว่ามูลนิธิตามจับชูให้ได้ไหมคะ
ครับ นโยบาย อันนี้
พี่ก็เฮ้จะให้ฉันไปตามจับชูแล้วคราวนี้โดยที่ไม่ทราบเลยว่าชูเป็นใคร แต่จะให้เราไปสืบ จับชูให้เขาเขาไม่เข้าใจบริบทการทำงานเราเราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจบางอย่างเนี่ยประชาชนเขาเข้าไม่ถึงหน่วยงานภาครัฐเขาไม่รู้เลยว่าต้องไปตรงไหนเราก็ต้องแนะนำเขาชี้นำเขาไปตรงนี้นะไปตรงนี้นะแค่นั้นเอง
ครับ
อืม
แต่จะให้เราทำให้ทุกอย่างอ่ะเป็นไปไม่ได้ผมมาเหมือนกัน
ไม่ได้ไม่ได้
ช่วยไม่ได้ครับ
บอก มูลนิธิรับมูลนิธิว่าความให้หน่อยค่ะพอดีโดนฟ้องมาคือแบบ พี่ไม่ได้มูลนิธิเราไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
นโยบาย
มีข้อบังคับการทำงานเรามันมี
มาแต่ถ้าถามเราว่าโอเคมูลนิธิสามารถที่จะแนะนำให้ไปหาทนายฟรีหรือว่าหน่วยงานที่ช่วยฟรีตรงไหนอ่ะอันเนี้ย
อ่ะใช่ใช่ใช่
ตอบได้
พี่ก็แนะนำไปอย่างที่บอกว่าไปปรึกษาที่สภาทนายความได้ค่ะเขามีทนายที่จะช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วบางคนไม่รู้นะไปได้สภาทนายความมีค่ะ
แต่ทีเนี้ยเราไอเหมือนกับไปสภามันไม่ได้หมายความว่าไปสภาปั๊บแล้วคุณจะได้ฟรีหมดทุกอย่างนะหรือว่าคุณไปที่ไหนก็แล้วแต่เขามีหลักเกณฑ์ของเขา ถูกไหมมีหลักเกณฑ์มีเขาให้จำกัดวงเงินแค่นี้หรือช่วยเหลือแค่นี้อันนั้นมันอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์ของเขาแล้วมันต้องกลับไปที่การบริหารจัดการของภาครัฐ
อืม อืม อืมอืม
ไปเรื่องของภาษีไปเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยการจัดการบริหารเงินถูกไหม มันจะไปให้ตามใจเราทั้งหมดมันไม่ได้
ถูกต้อง เป็นมันยากคือพี่อะทุกวันเนี่ยพี่พยายามมองข้ามคอมเมนต์ลบๆนะแต่บางทีก็ด่าเราแรงจนแบบ เฮ้ยเราไปทำอะไรให้ขนาดนั้นพี่ก็มีส่วนนะพัดเพราะว่าพี่ยังไม่ได้บวชเป็นแม่ชีเลยพี่ยังทำใจไม่ได้กับเรื่องที่ไม่ด่าคนแต่บางอย่างคือคุณมาล้ำเส้นเราเกินไปอันนี้พี่ก็ต้องมีส่วนบ้างก็ต้องขออภัยนะท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะว่า คนทำงานอะเนาะอ้อไม่ใช่พระอิฐพระปูนไม่ใช่พระ
อ่า
คือด่าแบบเกินไปอ่ะด่าจนเฮ้ยมันกูไปทำพ่อมึงตุยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยแบบ คือมันเรื่องหยิบย่อยที่เอามาด่าเรา อยากให้โฟกัสในการทำงานแต่พี่จะบอกว่าคนที่ด่าเราเนี่ย สักวันหนึ่งคุณอาจจะต้องมาขอความช่วยเหลือพี่ก็ได้ที่ถูกสามีตบจริงๆเออ
ใช่
ช่วยเหลืออะไรวะอ่านก่อนช่วยเหลือสังคมก็ต้องรับมือไหวอยู่แล้วครับถ้ารับมือไม่ไหวอ้อยืนไม่ได้ถึงทุกวันนี้นะคะ ถ้าใครที่ติดตามอ้อมาตั้งแต่แรกก็จะรู้อ้อโดนอะไรมาบ้างถ้าอ้อรับมือไม่ไหวอ้อก็ยืนมาได้ถึงทุกวันนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าอ้อทำงาน เป็นองค์กรอิสระเป็นมูลนิธิ เป็นประธานมูลนิธิแล้วอ้อต้องทนให้คนด่าอ้อแบบ
ใช่ใช่
ยันพ่อยันแม่
บางทีเราเหนื่อยนะบางทีผมอ่ะผมเหมือนกันไลฟ์สดให้ความรู้
ไม่ได้
บางทีเราก็อยากใช้เวลาของเราอ่ะให้มีประโยชน์มากๆเลยเนาะ
ถูก
บางทีมันก็ฟังคอมเมนต์มันลบๆมามันก็ทำให้แบบเหนื่อยอ่ะ
พี่ไม่ค่อยอ่าน
แต่ประเด็นคือ ไอ้พวก
ปกติอ่ะ คนดูพี่เยอะอย่างเงี้ยใช่ไหมไอ้คนคอมเมนต์ดีๆพี่อ่านไม่ทันนะ
อ่ะ
คนคอมเมนต์ด่านี่มันตาแบบเป็นเลเซอร์มาก
นะ มันจ้องจึ๊กเลยไอ้พวกนั้นมันจ้องจึ๊กเลยมันติดตาเลย
เออ พี่ก็เลย พยายามปล่อยผ่านแต่บางทีเห็นไปคอมเมนต์ด่าเราแบบมันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ ไม่รู้จักกันแต่ด่าเราสารพัดอีเลยอ่ะพี่ก็เลยไอ้กลับเลยแค่นั้น
เวลาลงก็เฉพาะส่วนที่เราไม่ดีมาลง
ทำดีเอาหน้าไม่เป็นไรค่ะถ้าเอาหน้าแล้วคนได้ประโยชน์คือเด็กจบแล้ว นั่นแหละ เออเดี๋ยวฉันจะไปกินซั่วกระปุ้นแล้วนะดึกแล้ว
เออผมก็ไปเหมือนกันธนารักษ์ก็หนีผมแล้ว
เออเขาไปนอนกับหมาลักกี้แล้ว
บ๊ายบายเจอกันใหม่
เออเธอเด้งออกเลย
เมื่อชาติ